สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเมย์รีฟาร์มนะคะ มื้อนี้พามาเบิ่งการไถนาแล้วก็การดำนาเด้อค่ะ เนี่ยค่ะไผว่าหนูดำนาบ่เป็นเด้ เนี่ยค่ะน้ำเราก็ไหลตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยค่ะนี่ <laughs> ไหลอยู่ค่ะ ต้องเติมน้ำค่ะ เพราะว่าน้ำมันแห้ง เราก็ต้องเติมค่ะ อันนี้เป็นบริเวณนาที่ดำไปแล้วเด้อค่ะ อันนี้เป็นโอ้ยภาพเร็วแรงแหม ตืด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 อันนี้ค่ะ เป็นบริเวณคันแทนาเราเด้อค่ะนี่พู้นยาวว่าซั่น นี่เป็นป่าไผ่จุป่าไผ่ นี่ค่ะหม้องเราไถนะคะ ไถไว้ค่ะ ไถขาดไว้ไหม ขาดไหมบ่แม่นไถ นะคะเขาจะขาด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 ไปเลยนะคะ ส้นฮอดคนไปนั่นค่ะนี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเนี่ยค่ะ เราก็จะขาดเด้อค่ะ ให้หญ้ามันตายแล้วก็ให้ดินมันเพียงนะคะ ให้ดินมันเสมอ เพื่อเราสิได้ดำได้เด้อค่ะ น้ำมันบ่ถึงเราก็ต้องสาดน้ำเด้อค่ะทุกคน สาดน้ำไปค่ะทุกคน สาดเติมน้ำเด้อค่ะ อันนี้ก็เป็นคนสวยนะคะ มันมาดำนาเด้อค่ะนี่ <laughs> จักหัว เนี่ยค่ะ ก็จะดำอยู่เด้อค่ะ นี่เป็นภาพช้าก่อนสิมีคลิปเด้ ดำอีหลีเด้อนี่ บ่ได้เฮ็ดเล่นเด้อใด ดำจริงๆนะคะ มันจะมีคลิปเด้อค่ะนี่ นี่ก็ดำจอกๆจอกๆของนางไปเด้อค่ะ นางก็สิดำจอกๆจอกๆ หักคอกาไว้กับอันนั้นนะคะ ใส่ต้นสองต้นสามต้นแล้วแต่จับถูกค่ะ ดำไปเรื่อยๆ ดำไปเรื่อยๆเด้อค่ะ ดำได้ส่ำนี้ก็พอนะ ดำทำท่าดำซื่อๆก็ขึ้นถ่ายรูปแล้วก็แล้วเด้อนี่ เนี่ยค่ะ เป็นขี้ตมเลยนะคะ ถุงเท้าก็บ่ได้ใส่ เนี่ยค่ะ เป็นชุดดำนาของเรานะคะ พู้นค่ะยายหงเพิ่นอยู่หม้องป่า ไอ้หม้องต้นหว้าพู้นค่ะ เพิ่นดำอยู่ผู้เดียวพู้นอยู่พู้น นี่ดำกันอยู่สามคนนะคะ ดำกับยายด้วยนะคะ คุณยายหง เนี่ยค่ะ ฝากติดตามตอนต่อไปนะคะ เบิ่งพันธุ์ข้าวหนูนะคะขอบ